นายทรงศักดิ์กับนายพงษ์เป็นคนเหนือ ทั้งสองต่างยึดถือวิถีชีวิตล้านนาในการใช้ชีวิตมานาน วันหนึ่งลูกสาวของพงษ์ดูทีวีแล้วอยากจะเป็นเหมือนดาราในทีวี จึงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เหมือนดารา เสียเงิน ส่วนลูกสาวของทรงศักดิ์ดูทีวี แต่รู้จักเลือกรับกระแส พอประมาณ ภรรยาของพงษ์เริ่มเบื่อหน่ายกับการทำอาหารล้านนา จึงเปลี่ยนมากินอาหารฟาสต์ฟู้ด สุขภาพแย่ลง ส่วนภรรยาของทรงศักดิ์ทำอาหารล้านนากินกัน เพราะมองเห็นถึงประโยชน์ของอาหารล้านนา สุขภาพดี นายพงษ์เบื่อการทำนา จึงหันไปเปิดโต๊ะพนันบอล โดนจับ ส่วนนายทรงศักดิ์ทำนา มีกินในครัวเรือน และมีขายสร้างรายได้ สุจริต ครอบครัวทรงศักดิ์มีความสุขกับวิถีชีวิตของตน สอนลูกให้เป็นคนดี มีกิน มีใช้ มีความสุข ส่วนครอบครัวพงษ์มีแต่ปัญหาขาดการเลี้ยงดูที่ดี ลูกสาวหนีออกจากบ้าน ภรรยาก็ขอหย่าร้างกับนายพงษ์ ส่วนนายพงษ์จึงขายบ้าน ไปทำงานในเมือง ร่วมมือกันตระหนักถึงคุณค่าและอนุรักษ์วัฒนธรรมล้านนา เพื่อสังคมบ้านเมืองที่ดี